มื้อนี้สิออกมาบอกว่าคลิปยิงหนูเฮาเนี่ยบ่าวดินเนี่ยสิขอเบอร์ สิขอเบอร์แบบไอ้คลิปล่าสุดครับคลิปล่าสุดที่ลงไป แบบคลิปนั้นเลยเพราะว่าหยังติมันค่อยผ่านครับ มันค่อยขึ้นเขียวถ้าซั่นติดเหลืองมีฮอดแดง มีฮอดแดงหมดอันใดที่ว่าเห็นเลือดหลายๆแดง นี่ครับพี่น้องผม ผมกับผมครับบ่าวดินอีสานตามฤดูกาลคือเก่าครับเบิ่งตั้งกี่นุ่นหามโอ้ยอัดคลิปอยู่ก็สิออกมาบอกครับผมสิออกมาบอกพี่น้องกินนุ่นบินว่าไอ้คลิปยิงหนูบ่าวดินน่ะติดเหลืองเต็มเลย ติดเหลือง แต่ว่าบ่าวดินตั้งใจว่าสิบ่ลบครับบ่ตั้งใจว่าสิบ่ลบคิดว่าสิให้พี่น้องเป็นแนวทางเนาะไปหาเบิ่งไปหาเบิ่งว่าไอ้เวลาหนูเข้าบ่าวดินสิบ่พยายามบ่ให้ตอกเขามันเซาขยับเด้สังเกตเบิ่งบ่สมมุติว่าเราถนัดขวาแม่นบ่นี่ตอกตอกบ่าวดินสมมุติว่าเราถนัดขวาถนัดขวาเราสั่นสั่นเข้ามาสั่นปึ๊บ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 พอหนูเข้ามาหนูเข้ามาแม่นบ่ครับหนูเข้ามาแล้วทีนี้สิสลับปืนครับเอ้ยสลับปืนกับตอกเพราะว่าปืนเราเราเสียบไว้นี่เนาะแล้วทีนี้นี่บ่าวดินใส่แบบนี้ครับเห็นบ่เราเคาะค่อยๆครับนี่ฝั่งที่เราบ่ถนัดหรือว่าถ้าลากได้ก็ลากตอนนี้บ่าวดินลากได้แล้วครับรู้สึกว่าซ้ายขวาน่าจะได้การแล้วนี่ครับพยายามถ้าอยากให้หนูมันเข้าสุดอีหลีนะพยายามอย่าให้ตอกเราหยุดนิ่งครับเคาะเคาะแบบใดก็ได้เคาะให้มันแบบจังหวะใดก็ได้ครับว่าได้นี่เนี่ยครับบ่ได้ให้มันหยุดนิ่งนี่เคาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจั่งพาน้องไปยิงครับจั่งพาน้องไปยิงถ้าเราอยากให้หมู่เรายิงเนี่ยสาดตอกไปเลยครับสาดตอกไปหาเขาสาดตอกสาดตอกไปทางนี้สาดตอกไปทางที่ว่าเราอยากให้เพิ่นยิงสาดตอกไปทางนั้นแต่ว่าถ้าเราสิยิงเองจี้ลงพื้นครับจี้ลงพื้นสเต็ปบ่าวดินสิมีประมาณนั้นจั่งพาน้องไปยิงน่ะน้องยิงหนูบ่เป็นนะครับน้องยิงหนูบ่เป็นเลยน้องยิงหนูบ่เคยบ่เคยยิงหนูตอกเลยที่ว่าผมบอกว่าตื่นเต้นกับหนูตัวแรกของเขาน่ะคือว่าเขาสั่นเองแล้วได้ยิงเองน่ะนั่นล่ะมันสิมันสิดีใจแม่งมันสิดีใจแบบนั้นเพราะว่าคนเราถ้าบ่เป็นแม่นบ่แล้วบัดทีนี้ได้หนูตัวแรกยิงถูกปุ๊บมันสิรู้สึกแบบว่าเฮ้ยกูก็เฮ็ดได้นี่หว่าประมาณนั้นนะมื้อนี้สิออกมาบอกว่า คลิปยิงหนูเฮาเนี่ยบ่าวดินเนี่ยสิขอเบลอ สิขอเบลอแบบไอ้คลิปล่าสุดครับคลิปล่าสุดที่ลงไป แบบคลิปนั้นเลยเพราะว่าหยังติ มันค่อยผ่านครับมันค่อยขึ้นเขียวถ้าซั่นติดเหลืองมีฮอดแดง มีฮอดแดงบอกอันใดที่ว่าเห็นเลือดหลายๆแดง บางคลิปก็ลบไปครับมันแดงเนาะ เพราะว่าถ้ามันแดงเกินเท่าใดก็สามเที่ยเกินสามเที่ยช่องเรามันสิบิน ช่องเรามันสิบินผมก็เลยตัดสินใจลบไป ก็สิพยายามเบลอครับพยายามตัดต่อวิดีโอให้มันถูกใจเขาที่สุดอะถูกใจ เอ ไอ อะ เพราะว่า เราก็บ่รู้หรอกครับว่า จักเราสิเฮ็ดผิดมื้อใดแต่ว่าของผมอะทันได้มีการแจ้งเตือนแบบเลวร้ายเดะแต่ว่ามันสิขึ้น ขึ้นแบบว่า ไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะประมาณคลิปนั้นคือว่า โฆษณามันสิบ่อยากเข้าจั่งซี้นะ เราก็คือว่าเราต้องตัดต่อให้มัน ให้มันได้เกณฑ์ของเขาครับ ตัดต่อให้มันได้เกณฑ์ของเขาบ่าวดินก็สิ มาบอกว่าก็สิขออนุญาตเบลอภาพสิขออนุญาตเบลอภาพ เบลอภาพให้มัน ให้มันถูกใจเขาน่ะว่าง่ายๆซะ ก็คิดซะว่าเราเฮ็ดงานนำเขาน่ะ นะครับผมบ่าวดินตั้งใจออกมาบอกแค่นั้นมื้อนี้ที่แรกว่าสิเฮ็ดคลิป short ลงไปว่าเฮ็ดคลิป short ลงไปคิดว่า บ่น่าจะมีคนเบิ่งครับคลิป short คลิป short นี่มันต้องมันต้อง short อีหลีคือว่ามันต้องเป็นช็อตเด็ดอีหลีคนค่อยเบิ่ง แต่ว่าถ้าเป็นคลิปยาวจั่งซี้ ต้องมีพี่น้องพี่น้องที่ว่านำเบิ่งบ่าวดินอยู่เนี่ยอยากเข้ามาเบิ่งอยากเข้ามาเบิ่งบ่าวดินก็เลยพยายามอธิบายบอกครับว่า คลิป ยิงหนูมัน ถ้าจั่งเราเจ้าข้อยเราว่ามันบ่รุนแรงดอกแต่ว่าถ้าพวก เอ ไอ พวก ไอ้อิหยังก็ พวกระบบของเขาน่ะ พวกระบบของเขาเขาสิว่าเราว่าอิหยังทารุณสัตว์นู่นนี่นั่น ก็เลย มันบ่สบายใจเนาะคิดว่าคิดว่ามัน มันบ่โอเคบ่าวดินก็เลยคิดว่าสิพยายามเบลอภาพ เบลอภาพเพราะว่าคลิปบ่าวดินมันเป็นคลิปยาวครับคลิปแบบ standard มันเป็นคลิปแบบ standard ที่ว่าเราออกไปล่าตรงเต็มที่ก็ บ่าวดินก็แค่สิย่นคลิปลงมาจากสมมุติว่าบ่าวดินสั่นหนูห้านาทีบ่าวดินก็สิย่นลงมาประมาณให้มันเหลืออยู่ประมาณบ่เกินนาทีครับบ่เกินนาทีจั่งซั้นนะ สิย่นมาประมาณนั้นเพราะว่า <coughs> เพราะว่าผู้ใดสิมาน่ะมาเบิ่ง จั่งเราปิดไฟแม่นบ่เราปิดไฟ เรายืนสูบยาเราปิดไฟอยู่ พี่น้องสิเบิ่งบ่อยากเบิ่งบ่ ผมว่าบ่อยากเบิ่งนะแต่เขา <laughs> ไอ้ห่ามึงคือว่าไปได้มาได้เดี๋ยวมึงมาปิดไฟเป็นนาทีสองนาทียืนสูบยาอยู่ได้ หาเที่ยปิดไฟเกือบห้านาทีครับปิดไฟแบบว่ารอให้หนูมัน รอให้หนูมันเงียบมันสงบนิ่ง แล้วมันก็เริ่มย่างออกหากินแบบว่าให้มันสบายใจน่ะให้มันสบายใจมัน เทคนิค ที่บ่าวดินบอกไปมันก็เป็นแค่แนวทางครับผม เป็นแค่แนวทางคือว่าแบกปืนแบกไฟออกไปคิดมันกินข้าวแล้วคิดมันออกไปเลยต้องมีสองตัวครับสองตัวขึ้น เอาสิ เดี๋ยวให้รถไปก่อน เอาสิมื้อนี้คลิปนี้ สิมาบอก สอนหยังดีอ่ะ สอนการลากปะการลากตอก สอนการลากตอกเนาะ เดี๋ยว ขยับตัวกัน เดี๋ยวมันจะเป็นประมาณนี้ พอเลขสองสามเทีย สี่เทียห้าเทียก็ได้แล้วก็ลากลงอ่ะ ลากลง เนี่ยวิธีลาก เนี่ยวิธีลากของมาดิ ตันบ่เกินเอ้ยลากบ่เกินนาทีครับ รู้เรื่อง หนูที่เข้าก็คือเข้า หนูบ่เข้าก็ มันสิบ่มีอาการครับมันก็สิกัดอ้อยเสยมันสิกัดอ้อยเสยเลย วิธีลากลากตอกลากลากจากสูงลงมาต่ำ หนูเขียวๆนี่ อาจจะเข้าอยู่ครับอาจจะเข้าหนูเขียวๆนะครับ มีจังหวะครับมีจังหวะของมัน เทคนิคเทคนิคอยู่ที่การเรียนรู้ของเราครับผมเทคนิค เทคนิคอยู่ที่การเรียนรู้ของเรา ให้เป็นแค่แนวทางครับผมหน้างานสำคัญที่สุด หน้างานที่เราไปลุยอ่ะ ว่าจั่งดีถ้าคนมักหาอยู่หากินเนี่ย เรารู้อยู่แล้วครับหน้างาน คำว่าหนูเขี้ยวบ่เขี้ยวก็คือว่า คนกวนหลายคนกวนหลายหนูเขี้ยวๆเขาตอกยากๆจังซี้แต่ว่าถ้าช่วงต้นฤดูอะถ้าช่วงต้นฤดูปุ๊บ คุยได้คุยนั่นครับ จังบ่าวดินนะจังบ่าวดินนี่คือว่าขอให้พ่อคุยพ่อทางนี่คุยได้คุยนั่นเลย หนูสเต็ปแรกมันอยู่ในคู่หญ้าคาเนาะในป่าเขา หนูสเต็ปแรก คุยได้คุยนั่นครับ เนี่ยครับผม การเคาะ การเคาะ เว้าดูแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องแก้เหล้าครับ อยู่บ้านมื้อนี้อยู่บ้านแก้เหล้าพักผ่อน ก็คลิปนี้ก็ตั้งใจว่าสิออกมาบอกแค่ว่าไอ้คลิปยิงหนูครับ มันติดเหลืองหลายบ่าวดินก็สิพยายามเบลอภาพครับเฮ็ดให้มันถูกใจเขาเนาะเฮ็ดให้มันถูกใจ เอ ไอ ที่สุดเราก็ จักสิว่าจั่งใด พอเราเราเฮ็ดคลิปลงไปจั่งซี้จั่งใดอะ มันเขียนไว้อิหยังวะ โฆษณาบ่อยากมาลงแล้วก็บ่สามารถสร้างรายได้ได้ประมาณนั้นนะเราก็สิเฮ็ดคลิปฟรีเฮ็ดคลิปเมื่อยซื่อแม่นบ่แต่ว่าถ้าเราเบลอภาพจักหน่อยมันขึ้นครับมันได้อยู่ อยากออกมาแนะนำหลายๆช่องพร้อมครับบ่าวดินโดนแล้ว แล้วก็อยากขอบคุณครับผมขอบคุณทุกการ support ขอบคุณทุกการ support ของพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอบ่าวดินครับผม โตไวครับโตไวมากๆเลย เพราะว่าจั่งที่บ่าวดินเริ่มเฮ็ดคลิปประมาณสี่เดือนสี่เดือนพี่น้องพี่น้องก็ ก็มา support บ่าวดินได้ ก็ถือว่าโตคักครับ ผมก็บ่คิดว่าผมสิเฮ็ดได้ขนาดนั้นดอก ก็จั่งคลิปสั่นตอกจั่งซี้มันก็เป็นคลิปที่เราถนัดเนาะ คลิปที่บ่าวดินถนัด ก็สิพาหาสั่นตอกคือเก่าครับแต่ว่าสิพยายามเบลอภาพสิพยายามเบลอภาพให้มันถูกใจเขาถูกใจ เอ ไอ ก่อนขั้นแรกถูกใจ เอ ไอ ก่อนแล้วก็เฮ็ดคลิปเราให้มันมีคุณภาพครับก็สิพยายามให้ความรู้ครับผม พยายามให้ความรู้เพราะว่าบ่าวดินเก่งตอกเนาะเก่งตอกเพราะว่าสั่นตอกเก่งแล้วก็กะว่าถ้าเราสั่นตอกเป็นนี่เราสิบ่ถางเราสิบ่ถางอ้อยเราสิบ่วางข้าวเราสิบ่ตีกลับเราสิบ่ใส่บ่วงเนี่ยครับวิธีใดที่มันง่ายอะบ่าวดินสิเฮ็ด <laughs> เพราะว่าจั่งซี้ ถ้ามันยากมันเมื่อยก็บ่ไหวครับเพราะว่าจั่งซี้บ่าวดินก็ต้องไปขายของ ไปขายของ ขายของแล้วทีนี้ก็จั่งค่อยสิมีเวลาออกไปจับเราเป็นคนมักหาอยู่หากิน หาปลา หาปลาก็หาเก่งครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลยิงหนูนี่คือว่าต้องเอาหนูก่อน เอาหนูก่อนเพราะว่าหาหลายส่ำใดก็บ่พอกันกินครับผู้เฒ่ากินดีครับเดี๋ยวไอ้มีคลิปใดลงก็สิลงไปเรื่อยๆครับพี่น้องก็ขอบคุณทุกการไอ้ขอบคุณทุกการ support นะครับผมขอบคุณมากๆครับบ่าวดินช่องบ่าวดินอีสานตามฤดูกาลถือว่าโตไวครับโตไวมากๆเลยเพราะว่าบ่าวดินก็บ่คิดว่ามันสิมาได้บ่คิดว่าอันนี้ดอกเพราะว่าจั่งซี้เราเฮ็ดไปตามตามสักกะยือเราน่ะเพราะว่าเวลาเวลาผมก็มีส่ำนี้เวลาบ่าวดินมีน้อยเดี๋ยวเก็บไปก่อนโอ้เวลาบ่าวดินมีน้อยก็สิพยายามเฮ็ดคลิปให้มันมีคุณภาพครับแล้วก็คือว่าคลิปบ่าวดินนี่เป็นอารมณ์แบบ standard ออกไปหาหน้างานเลยได้บ่ได้คลิปบ่าวดินสิเป็นอารมณ์แบบ standard ครับ standard คือว่าออกไปหาหน้างานหน้างานเพราะว่าจั่งซี้เราบ่ได้มีมีเวลาหลายครับจั่งบ่าวดินออกไปสั่นตอกจั่งซี้ขายของกลับมาก่อนแล้วค่อยได้ออกไปก็กะว่ากินข้าวเตรียมของเตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมนั่นแล้วมันน่าจะสามทุ่มครับสามทุ่มได้สามทุ่มไปฮอดหมายหรือว่าไปเลาะหาหม้องสั่นนี่ก็ประมาณสามทุ่มกว่าๆสี่ทุ่มถ้ามื้อใดไปพ้อหม้องหนูอะหม้องหนูหม้องมีหนูอะฟุกไปเลยครับมื้อนั้นคือว่าจั่งมื้อจั่งมื้อบ่หมานแท้ๆบ่าวดินก็ได้อยู่เดะครับจั่งถ้าสมมุติว่าออกไปถ้ามื้อบ่หมานแท้ๆบ่าวดินได้อยู่ประมาณเทื่อโตสองโตจั่งซี้นะบ่าวดินก็บ่ได้เอามาให้เป็นคลิปให้เบิ่งดอกเพราะว่ามันได้น้อยแต่ว่าถ้ามื้อใดได้หลายน่ะอันนั้นเป็นคลิปครับ บอกตรงๆเลยครับเพราะว่าการทำคลิป การทำคลิปมันก็บ่แม่นเรื่องง่ายครับผม ต้องมานั่งย่นคลิปมานั่งไอ้นี่แหละ นั่งย่นคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าจั่งซี้มันก็ยาวเกินไป มันยาวเกินไปถ้าสมมุติว่าเราเอาเราเอาช็อตมาต่อกัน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 เลยรับรองแบบเป็นชั่วโมง แล้วบัดทีนี้มันบ่มี มันบ่มีไอ้อิหยังน่าตื่นเต้นน่ะ แล้วเราสิทนเบิ่งบ่ล่ะบ่น่าจะทนเบิ่งครับผม <laughs> ก็คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ แค่อยากออกมาบอกเว้าเว้าเรื่องว่าไอ้คลิปยิงหนูของบ่าวดินน่ะมันติดเหลืองหลาย ติดเหลืองเกือบซุคลิปครับ เหลืออยู่ประมาณคลิปเดียวมั้งคลิปหรือสองคลิปเนี่ยที่ว่าบ่ติด ติดเหลืองครับ ติดเหลืองก็แนะนำอ้ายๆที่ว่ากำลังเริ่มเฮ็ดคลิปคือกับคือกับบ่าวดินนะครับผมกำลังเริ่ม โดนแล้วครับผม <laughs> โดนแล้วโดนแล้ว แต่ว่าบ่าวดินลองเฮ็ดแบบคลิปล่าสุดอะครับคลิปล่าสุดที่เฮ็ดไปอะคลิปล่าสุดที่เฮ็ดไปบ่โดนครับใช้ได้นั่นแหละบ่าวดินก็เลยออกมาแนะนำออกมาแนะนำพี่น้องที่ว่ากำลังกำลังเริ่มเฮ็ด YouTube ครับกำลังเริ่มเฮ็ด YouTube การที่ว่าติดเหลืองคือหยังดีติดเหลืองคือว่าโฆษณาที่บ่อยากเข้าข้อจำกัดในการสร้างรายได้ เขาว่าจั่งซี้แต่ว่าถ้าติดเขียวสร้างรายได้ได้ แต่ว่าถ้าติดแดงคือว่ามีลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เพลงลิขสิทธิ์นู่นนี่นั่น ติดแดงบ่าวดินติดแดงสองคลิปบ่าวดินลบออก เดี๋ยวเอาไปตัดต่อใหม่ลงขอสิขออนุญาตลงใหม่สองคลิปครับผมสิขออนุญาตลงใหม่สองคลิป เพราะว่าคลิปที่เหลือก็คือว่าลบทิ้งไปเบิดแล้ววิดีโอมีอยู่ส่ำนั้นครับกว่าสิได้วิดีโอวิดีโอหนึ่งอะถือว่ายากครับผมเพราะว่าจั่งซี้ถ้าจั่งเราเราบ่แม่นคอนเทนต์เราบ่ได้ไปซื้อมาวางไว้อะคือว่าเราไปหาหน้างาน อันนั้นน่ะได้บ่ได้หมานบ่หมานนั่นแหละครับ มันสิยากหม้องหั้นเป็นซึมๆแหน่เด้พี่น้องเป็นซึมๆก็เว้าดูแหน่เด้อครับผมก็ทนๆฟังแหน่ <laughs> ก็บ่มีหยังหลายครับ เดี๋ยวเอาสิ เดี๋ยวผมสิฝากไว้ เดี๋ยวผมสิฝากไว้ว่า ถ้าพี่น้องผมผู้ใดสงสัยอิหยังเกี่ยวกับการไอ้การสั่นตอกหรือว่าการหาอยู่หากินของบ่าวดินนะครับผมบ่าวดินแนะนำได้บ่าวดินแนะนำครับบ่าวดินแนะนำบ่แพงครับบ่หวงอิหยังดอกเพราะว่าจั่งซี้จุดประสงค์ของบ่าวดินนี่บ่ได้เฮ็ดขายจั่งตอกก็บ่ได้เฮ็ดขายจั่งการหาอยู่หากินก็คือว่าสิเฮ็ดพยายามเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งให้แบบว่า เขาเอิ้นอิหยังอะการ entertain เนี่ยนั่นล่ะสิพยายามเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ คนเรามันบ่มีผู้ใดเก่งมาแต่เกิดดอกครับ มันอยู่ที่การเรียนรู้ของเราตาย้อยไป ตาย้อยไป คนเรามันบ่ได้เก่งมาแต่เกิดครับ มันอยู่ที่เราว่าเราสิอยากรู้และอยากเป็น อยากเฮ็ดให้มันได้บ่จั่งซั้นนะ จั่งตอกนี่บ่าวดินก็เพิ่งเป็นมาห้าหกปีนี่เอง บ่แม่นว่าหาง่ายครับพี่น้อง หนูก็บ่แม่นว่าหาง่ายคือกัน แต่ว่าบ่าวดินพอหาได้ คนอยู่บ้านนี่จนงึด คนอยู่บ้านนี่จนยอมว่าออกไปคืนหนึ่งคืนหนึ่งนี่ได้ขี้หมูขี้หมากันสี่ห้าตัวหกตัวเจ็ดตัว ไอ้ช็อตที่ว่าจัดอยู่บ้านลาดเนี่ย ซัดไปซัดไปเจ็ดตัว ตัวที่แปดมันตัวน้อยครับ ที่ว่าตัวน้อยๆหมุนหญ้ามาบ่าวดินบ่ได้เอาลง มีแต่บักส่ำขาแหม อันนั้นหนูต้นฤดูกาลครับ หนูต้นฤดูกาล ขุยใดขุยนั้นเลย หนูต้นฤดูกาลที่เข้าง่ายมากๆ เข้าตอก ช่วงอ้อยนี่มันสิโตไอ้ป่าใดที่คนกวนหลายๆเนี่ยมันสิบ่ค่อยอยากเข้า ช่วงอ้อยน่ะ บัดนี้ช่วงหญ้าขนครับ ช่วงหญ้าขน ช่วงคูคลอง สเต็ปสามนี่ อันนั้นนี่ ได้มันนี่คืนหนึ่งสองสามตัวถือว่าเก่งครับผม เพราะว่าหนูมันแก่วิชา หนู หนูมันแก่วิชาคักแล้ว เก่งคักครับถ้าได้ บัดทีนี้หลังจากสเต็ปสามไปแล้วนี่เราสิบ่ได้พ้อมันอีกเลยบัดนี้ ปีหน้าเจอกันใหม่บัดนี้ <laughs> ของแสลงครับ นี่แหละครับ ชีวิตเรียบง่าย ชีวิตบ้านๆของบ่าวดินครับผม ก็สิขอแก้เหล้าต่อแล้วครับ บ่มีหยังหลายดอกอยากออกมาเว้าว่าไอ้คลิปยิงหนูเราน่ะมันติดเหลือง ติดเหลืองแม่นบ่บ่าวดินก็สิพยายามเบลอภาพให้มันถูกใจ เอ ไอ ก่อนขั้นแรก พี่น้องก็อดทนเบิ่งเอาเด้อครับ ถ้ามันเป็นแบบมัวๆตาจักหน่อยอะก็ทนเบิ่งจักหน่อยนะครับผม แต่ว่าบ่าวดินนี่คลิปบ่าวดิน standard แท้ๆครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันครับผม <laughs> เจอกันใหม่พี่น้อง <laughs> บ๊ายบาย